สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะแม่เจรายงานตัวเนาะค่ะคลิปนี้ก็รวมแนวทางงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เนาะค่ะพี่น้องค่ะเม็ดเดียวแม่น้ำหนึ่งแอดเหนือ อาจารย์จอยคอกช้างแมงปอ มะยมแดงแอดประเสริฐแอดหมี อาจารย์นอตตี้พร้อมเลขธูปงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาค่ะพี่น้องค่ะไปรับชมพร้อมกันเลยเนาะจ้า เริ่มต้นที่ใบแนวทางแรกค่ะพี่น้องคะแอดแมงปอสำหรับงวดนี้ 1 พฤศจิกายน 2567 3 ตัว 9 7 3 9 6 3 9 7 2 8 7 2 8 7 3 และ 8 9 7 2 ตัวบนและล่าง 7 3 7 2 7 8 8 3 6 3 9 3 9 6 และ 9 7 9 8 เนาะค่ะ ส่วนใบฟ้านี่ก็สิเป็นตัวเน้นเด้อค่ะพี่น้องคะตัวเน้นก็สิตรงกับที่ดอกจันแอดแมงปอเพิ่นติ๊กไว้เนาะค่ะพี่น้องคะก็เป็นชุดงบน้อยนะคะสำหรับคนงบน้อยชุดรวย 973 เม็ดเดียวเนาะค่ะพี่น้องคะตามกันต่อไปแนวทางของอาจารย์ปรีชางวดนี้เนาะค่ะพี่น้องคะวิ่งรูดที่ 5 952 598 152 129 951 928 3 ตัวเนาะจ้ะ2 ชุด 2 ตัว 51 52 58 91 98 29 82 50 และ 21 เนาะค่ะ ไปกันต่อที่ใบแนวทางของแอดประเสริฐค่ะพี่น้องคะ96 75 60 58 32 และ 031 พฤศจิกายน 2567 ขอให้โชคดีเด้อครับเนาะค่ะแนวทางของแอดประเสริฐเด้อค่ะพี่น้องคะตัวเดียวเม็ดเดียวชอบก็ตามมาแนวทางของแอดน้ำพุ 1 พฤศจิกายน 2567 ค่ะพี่น้องคะเลขท้าย 2 ตัวเน้นๆ 58 85 58 เนาะค่ะพี่น้องคะไปกลับน้ำเนาะค่ะพี่น้องไปบ่กลับตับแตกเด้อค่ะพี่น้องคะไปต่อกันที่ใบแนวทางของอาจารย์จอยคอกช้างเนาะค่ะงวดนี้เนาะค่ะให้มาที่ 2 6 4 9 1 5 4 8 7 9 7 2 6 4 1 5 8 7 และ 72 เนาะค่ะแนวทางของอาจารย์จอยค่ะพี่น้องค่ะชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้องไปต่อที่แนวทางของแอดหมีค่ะพี่น้องค่ะ1 พฤศจิกายนเนาะค่ะแนวทางแอดหมีแม่เจก็บ่ค่อยเห็นโดนละเด้เนาะค่ะพี่น้องค่ะฟันเน้นที่ 3 เน้นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเจาะ 32 33 37 38 27 28 78 3 ตัว 2 3 7 7 3 8 8 3 2 เน้น 2 7 8 แนวทางแอดหมีเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปต่อที่แนวทางแอดเหนือ 1 พฤศจิกายน 2567 เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบินของเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ 10 20 30 50 70 19 29 39 นะคะ เน้นที่ 19 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางของแม่น้ำหนึ่ง888 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ บุญนี้บารมีปู่เม็ดเดียวค่ะพี่น้อง 204 เนาะค่ะ 204 ตัดเลนได้เนาะค่ะ 02 03 04 ฟันที่ 0 นะคะงวดนี้เนาะค่ะ ผู้ใดสายวิ่งสายแล่นกะแล่นที่ 0 ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปิดท้ายคลิปนี้โดยแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ รัฐบาลไทย 1 พฤศจิกายน 2567 เนาะค่ะ ฟันที่ 5 เนาะค่ะ งวดนี้ฟันที่ 5 ตัวเจาะ 52 20 59 เม็ดเดียว 50 และ 05 3 ตัว 502 และ 509 เนาะค่ะ ไปเบิ้งเลขธูปกันค่ะพี่น้องค่ะ
ใบนี้ก็สิเป็นเลขธูปปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขธูปปู่เพิ่นจุดก่อนแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นลงในกลุ่มแล้ว แม่เจไปเห็นแม่เจก็เลยนำมาแบ่งปันพี่น้องเนาะค่ะ เพื่อไปหาลอตเตอรี่ไว้กันก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ 274 เนาะค่ะ หรือผู้ใดมองแตกต่างนอกจากนี้ก็ไปหาลอตได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขธูปก็จิแตกเนาะค่ะ 274 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 72 27 74 47 42 24 เนาะค่ะ ตัดเลนได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แม่เจก็ขอให้พี่น้องโชคดีเฮงๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ สำหรับงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิได้หาเงินกลับบ้านปีใหม่กันเนาะค่ะ เงินหน่อยก็เล่นตามหน่อย เงินหลายก็ตามหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เงินในกระเป๋าของคุณเนาะค่ะ บ่มีไผมาบังคับเฮาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นเนาะค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ แบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ